สวัสดีครับ อิทธิพรมีดหมอหลวงพ่อเดิมนะครับ วันนี้จะนำมีดหมอหลวงพ่อรุ่งวัดหนองสีนวลให้ชมนะครับสามเล่ม ก็เป็นไซส์ขนาดปากกาสองเล่มก็พกพาเล่มหนึ่งนะครับ เล่มแรกสี่นิ้วครึ่ง ใบสองนิ้วครึ่ง อันนี้จะเป็นทรงปลาหมออ้วนกลมนะครับ ด้ามไม้ฝักไม้รัดหวาย กั่นเป็นอลูมิเนียมขาปิ่นโต ไซส์น่ารักมากเลยครับเล่มนี้ ใบเขาสวยมากลายเสมาเปลวเพลิงงดงามชัดเจนนะครับ ตะกรุดสามดอก สันหนา ทรงปลาหมอ มีการสลักลวดลายไว้ที่สันใบด้วย คางอุดแน่นแห้งสวย กระทัดรัดมากครับต่อมาเป็นทรงหั่นหมาก เล่มนี้ก็งาม ยาวห้านิ้วใบสองนิ้วครึ่ง อันนี้ก็ด้ามไม้ฝักไม้กั่นรัดทองเหลือง ฝักรัดหวายนะครับ ลวดลายเขาก็สวยเลยครับ ลายเสมาเปลวเพลิง งดงาม เป็นพุ่มใหญ่ๆนะครับ ซ้อนกัน แล้วก็ลวดลายเป็นเล็บจิกความหงายสลักดอกไม้นะครับ มีการเล่นลวดลายที่สันใบมีดเหมือนกัน เก่าสวยมาก สภาพดี ตะกรุดห้าดอกนะครับ ตะกรุดสามกษัตริย์ อาจจะไม่ชัดมาก ก็ปล่อยตามสภาพนะครับ คางอุดแน่นแห้งดี จะมีจุดพิจารณานิดหนึ่งก็คือหวายตรงนี้ที่เขาแหว่งไปหน่อยหนึ่ง แล้วก็เวลายัดมีดลงไปในฝักเนี่ยเขาฝักเขาจะค่อนข้างหลวมนะครับ เวลาจะยัดเข้าไปก็ต้องกดตรงใบเข้าไปแบบนี้ ก็ถือว่าแจ้งกันไปก่อนเลยจะได้ไม่มีปัญหาในภายหลังนะครับ แต่โดยรวมแล้วสวยคุ้มค่ามาก แล้วก็ที่สำคัญมีการฝังตะกรุดไว้ที่ใต้ด้ามด้วยนะครับ อีกหนึ่งดอกเหมือนจะเป็นตะกรุดทองเหลืองนะครับหายากมากเลยครับ หลวงพ่อรุ่งที่จะมีการฝังตะกรุดไว้แบบนี้ ใครชื่นชอบสนใจติดต่อสอบถามมาพูดคุยกันนะครับ งดงามคุ้มค่าคุ้มราคาแน่นอนครับเล่มนี้ สวยมาก ด้ามไม้ฝักไม้นะครับ ต่อมาเป็นเล่มใหญ่สุด แล้วก็ยาวสุด สิบนิ้วใบก็จะอยู่ที่ประมาณห้านิ้วครึ่งเกือบหกนิ้ว ด้ามไม้ฝักไม้ กันทองเหลือง รัดหวาย เป็นเขาเรียกว่าทรงปลดนะครับ ทรงยาวๆ แล้วก็ความพิเศษของเล่มนี้ก็คือมีตะกรุด ที่สวยใหญ่ สามดอกนะครับ สามกษัตริย์ เงินทองเหลืองทองแดงนะครับ อัดไว้ชัดเจน ตะกรุดดอกใหญ่เด่นๆเลยนะครับ ลายเสมาเปลวเพลิง สวยมาก ขนาด พกพา ทรงปลดเรียวยาว ใครชื่นชอบก็ พิจารณาเอานะครับ ข้างเขาก็อุดแน่นดี ไม่ต้องกลัวนะครับ ทั้งสามเล่มนี่ จะเช็คสภาพมาแล้ว หากต้องการ ความละเอียดแล้วก็ที่มาที่ไปอย่างชัดเจนรบกวน โทรมาหรือแอดไลน์สอบถามกันมานะครับ เบอร์โทรเบอร์ไลน์ใช้ เบอร์เดียวกันเลยครับ วันนี้ก็ประมาณนี้ครับ ขอบพระคุณมากครับ